ไม่เห็นบอกกูเลย บอกแค่ว่าไปคันนู้นแต่กู
อย่าใจเย็นๆใจเย็น ตอนนี้นะคะเราออกจากวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะจ๊ะตอนนี้เราก็กำลังจะมาที่ ตลาดน้ำอโยธยา แน่ใจไหมล่ะ ใช้อะไรอ่ะ
โปรโมทแอปเปิล
ไม่ใช่ตังเรา ซื้อไว้เถอะ ขอดูหน่อยดิมันเป็นอะไร สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรา มาพบกับ ช่องอะไร ตามมาพาไป เราจะไปเที่ยวที่อยุธยากันนะคะ เราไปอยุธยาไปไหว้พระและมีคนขับแล้วก็มีผู้ร่วมทริปของเรานะคือคุณแม่ ก็จะไปเลยไปดูกันเลยว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันที่แรกเนี่ย นี่นะคะเรามารับผู้ร่วมทริปของเราอีกหนึ่งคน
บนบอกมันดีมันไม่รู้
อ้าวมันบอกแล้ว
มันยืนทำไม
มันไม่เห็นรถหรอ
รถก็มา
เลยก็จอดให้มันตรงๆดิ ระบบล็อกยัง
หมดแล้ว
อะไร อ้าวไม่ไปอ่ะ
อ้าวแล้วมันบอกให้กูไปคันนู้นอะไรเนี่ย
อันนู้นร้องหน้า
คุยกันปะเนี่ย
มาคันนี้ก่อนแล้วก็ไปรับที่ปั๊ม
ไปรับรอคันนู้น ไม่เห็นบอกกูเลย บอกแค่ว่าไปคันนู้นแต่กู
อย่าใจเย็นๆใจเย็นนี่เรามาอยู่ในคลิปกันแล้วเราจะต้องใจเย็น
โอ๊ย คิดว่าอะไรอย่างนี้
อ้าวก็ช่องของเราไง ชะเง้อหน้ามา ตามมาพาไป เราชะเง้อหน้ามาตอนมันมืด เฮ้ยเราได้ผู้ร่วมทีมของเราหนึ่งคนแล้วนะจ๊ะเราก็จะไปต่อนะคะ
มันโผล่มากเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
วัด ใหญ่ วัดใหญ่ชัยมงคล
โอเค ไปไหว้พระมาแล้วแต่ไม่ได้อัดฉันไม่เรียก
เอ้าเธออยู่ไหนฉันหาเธอแล้วฉันหาไม่เจอ
ไม่เห็นอะ ไปสินำไปเลย ตอนนี้นะคะเราออกจากวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะจ๊ะตอนนี้เราก็กำลังจะมาที่ ตลาดน้ำอโยธยา หิวเราก็ต้องมาหาอะไรกินใช่ไหมคะ หิวไหมคะ เรามาหาอะไรกินก่อนนะคะแม่หิวไหมคะ หิว ไม่เห็นหน้าหรอกแต่ว่าพูดได้ยินเสียง แล้วเราก็จะไปดูของกินก่อนแต่ว่าตอนนี้เรารอ นะคะรออีกหนึ่งคันที่ยังไม่ แวะเซเว่นอีเลฟเว่น ร้อนมาก ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเข้าไปกินอะไรกันบ้างแต่ตอนนี้หิวมากแล้ว ไปกันดีกว่า ไปจ้ะ ช่างกล้องพร้อมไหมคะ ช่างกล้องเตรียม ตลาดน้ำ เดี๋ยวแม่จ่ายนะ
เดี๋ยวแม่จ่ายนะ
ฟรีที่ไหนอะแม่จ่าย
<laughs> แม่จ่ายให้ไหม
เด็กนะเด็กไปหยิบเดี๋ยวแม่จ่าย
แม่จ่ายไหมล่ะ
ไม่มีตังค์ เด็กกินฟรีแม่จ่าย เออบอกว่าเออแม่กินฟรีเดี๋ยวลูกจ่าย
เอา ไปดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย ช้าง หิวหิวหิว แก้มใส แก้มใส ช้างผลักมือเล็กช้างเหรอ อาหารปลาคาร์ฟ เธอเราต้องให้แล้วแหละนะ เฮ้ซื้อของกินแล้ว
หนังปลาปลาหวานไหมคะดูไว้ดูก่อนได้เลย
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้เราชนะค่ะ โปรโมทแอปพี่โจ
<laughs> ไม่ใช่ตังเรา <laughs> ซื้อไว้เถอะ
ปลาหวานไหมคะถุงเดียว10 บาทเลยจ้า
ซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหมคะ
<laughs>
ใช้ได้นะคะหัดเอาออกมาใช้บ้างค่ะ
ยังค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าสิคะ ชิมได้ไหมอะ
ตัวเองต้องลองใช้บ้างนะใช้10 บาท20 บาทเพราะว่ามันจะมีวันที่ตัดแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ปุ๋ยเลยมันจะตัด ถ้าเกิดเราใช้แล้ว10 บาท20 บาท
ขอดูหน่อยดิมันเป็นอะไร
ลูกชิ้นหมู
โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้สิ ไหน
ต้องลูกชิ้นหมู
น่าอร่อยหรือไม่อร่อย โอ้ วันนี้นะคะเราก็ เดินกันเมื่อยมากแล้วเราจะไปหาของกินต่อใช่ไหม
ไม่เราต้องกินข้าวกลางวันไม่แล้ว
เป็นไงบ้างวันนี้ กินข้าวกันมา เราได้ของฝากมาอย่างเยอะมาก ใหม่ด้วยพี่ใจมาโชว์หน่อยเอามาให้เจ๊ถือหน่อยดิ โอ้โห มองกล้องโอ้เยอะจริงอะไร เนี่ย นี่
บอกคนนั่นเนาะ โอ้หมาใส่
โอเค
ไปแล้วกลับบ้านเถอะ ดีกว่าเลี้ยงลูกเถอะเลี้ยงดีแล้ว
บ๊ายบายกลับบ้านกัน บาย เจอกันใหม่กับ
คลิปหน้า EP อะไรก็ไม่รู้
ไม่รายการ ตามมาจะพาปะ บ๊ายบาย บ๊ายบายดีจบแล้ว
ไม่เยอะคนไม่เยอะ